ครับตัวอย่างสามเร็ว เอาตัวอย่างสามเร็ว เขาบอกว่าเมื่อครบปีนะ ได้คืนเงินกู้ธนาคารทั้งหมด สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ดอกเบี้ยคิด ธนาคารคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เก้า ถามว่าเดิมกู้เงินธนาคารมากี่บาทโอ้โหข้อนี้น่าสนใจเลย เดิมกู้เงินมากี่บาทอ้าวเรามาดูครับ นักเรียนครับนักเรียนลองแปลความหมายครับ ตัวอย่างที่สามข้อนี้ เราไปกู้เข้ามาใช่ไหม เราไปกู้เข้ามาร้อยละอะไรนะ ร้อยละเก้านั่นหมายความว่าถ้าเรากู้มาร้อยหนึ่งเราต้องคืนเท่าไหร่ กู้มาร้อยหนึ่งสิ้นปีคืนเท่าไหร่ ร้อยเก้า เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่า คืนเงินธนาคารร้อยเก้าบาท จากเงินกู้เท่าไหร่ครับ จากเงินที่เรากู้มากี่บาทครับ ถ้าเราคืนร้อยเก้านี่ต้องมาจากเงินกู้กี่บาทครับ ร้อยบาท เข้าใจยัง ประโยคนี้หมายถึงดอกเบี้ยร้อยละเก้า เราคืนร้อยเก้าแต่เรากู้มาแค่เท่าไหร่ ร้อยเดียวกู้มาร้อยหนึ่งต้องคืนร้อยเก้าถูกป่ะ แต่โจทย์ข้อนี้เราคืนกี่บาทเนี่ย เราคืนสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทถามว่าเราต้องกู้เท่าไหร่ครับ อ้าวแล้ว ถามว่าเราต้องกู้เท่าไหร่ ถามว่าเราต้องกู้เท่าไหร่ ถ้าคืนร้อยเก้ากู้ร้อยเดียวถ้าคืนสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันกู้กี่บาทครับ นักเรียนก็เอาสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันคูณอะไร ร้อยหารอะไร หารอะไรหารอะไร ตัวหารคือตัวนี้หารอะไรครับ หารร้อยเก้าคิดตังครับ ตกลงว่าเรากู้กี่บาทครับ ตกลงเรากู้มากี่บาทครับเดี๋ยว คิดเลขคิดเลข คิดเลขครับกู้มากี่บาทครับ เร็วๆคิดเลข เท่าไหร่ คิดเลขหน่อยสิ เท่าไหร่ครับ นักเรียนก็จะเห็นเลยนะหนึ่งร้อยเก้ากับสามร้อยยี่สิบเจ็ดตัดได้ไหมครับ ตัดได้กี่ครั้งครับ เอาเอาท่องสุคูณแม่ร้อยเก้ากันร้อยเก้าหนึ่งร้อยเก้าร้อยเก้าสอง สองร้อยสิบแปด ร้อยเก้าสาม สามร้อยยี่สิบเจ็ดพอดีไหม พอดีตัวนี้ตัดตัวนี้ได้สามครั้งใช่ไหม ตัวนี้ก็เหลือ สามพัน คูณด้วยร้อยก็ตอบสามอะไร สามแสน แสดงว่าเรากู้มาสามแสน แต่จ่ายคืนเท่าไหร่ครับ จ่ายคืน สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเสียดอกเบี้ยไปกี่บาทครับ สองหมื่นเจ็ดพัน เข้าใจยัง เข้าใจนะอ่า เอ้าอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งผมจะให้สูตร เอ้าดู เงินที่คืน จะเท่ากับเงินกู้ คูณด้วยหนึ่งบวกด้วยเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ย เอาละครับดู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  นี่สูตรนี้น่าสนใจ นะเอาดู คือเวลาเราคืนเงินเนี่ยเราจะคืนสองส่วนส่วนแรกก็คือเงินกู้เงินกู้คูณหนึ่งก็ได้เงินกู้ ส่วนที่สองก็คือเงินกู้คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยก็คือเงินที่เป็นตัวเงินดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเงินคืนทั้งหมดก็คือเงินกู้บวกเงินดอกเบี้ย นักเรียนก็แทนเลยคืนเงินเท่าไหร่ข้อนี้ สามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่ากับเงินที่เรากู้มา คูณด้วยหนึ่งบวกด้วยอัตราดอกเบี้ยหรือเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ทำเป็นทศนิยมคืออะไร เก้าเปอร์เซ็นต์ คือเก้าส่วนร้อยหรือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะหาเงินกู้ได้เงินที่เรากู้มา เท่ากับ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ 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 หารด้วยอะไรครับอันนี้บวกกันให้หนึ่งจุดอะไร หนึ่งจุดศูนย์เก้า ย้ายลงไปทำอะไร ย้ายลงไปหารจบครับตอบ สามแสน นี่ชอบวิธีไหน ชอบเทียบมาจากตารางหรือใช้สูตรดีเอาแบบไหนดี อ่าถ้าใครใช้สูตรเป็นเนี่ยจะคล่องเลยและเร็ว ก็คือนักเรียนเอาหนึ่ง บวกด้วยอัตราดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกเสร็จตบลงไปหารจบเลยครับได้เงินกู้เงินต้นทันทีเลยครับ อันนี้เงินต้นที่ไปกู้เข้ามา เข้าใจยัง ตามทันไหมเอาดอกจันไว้สูตรนี้ดอกจันไว้ บางคนชอบสูตร